ช่วงเช้าอันสดใสในขณะที่คุณปั่นจักรยานไปที่ร้านขายของชำเพื่อที่จะซื้อป๊อกกี้และฟอร์เทนดิวนกที่บินผ่านมากำลังไขว้เขวมาหาคุณและระวัง ชนเข้ากับสาวน้อยและถูกส่งตัวขึ้นรถพยาบาล เฮ้ สวัสดี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ วันนี้เป็นวันโชคดีของคุณ ฉันชื่อคิวพิวตี้และการจับคู่พิเศษของฉัน ดังนั้นในส่วนถัดไปจึงได้ง่ายขึ้นไง สิ่งแรกก่อนคลิกไปไอคอน Go ที่อยู่ข้างล่างเพื่อที่จะเช็ค สาวๆที่คุณได้พบ โอเคก็มาพบกับผมในรายการ GTD Ready Go กับเกมที่มีชื่อว่า QQ กันนะครับผม
ปิ๊งปิ๊ง
ก็ <laughs> อย่าหาว่าผมโรคจิตเลยนะ ในเกมฟรีในSteam ก็ จะพูดยังไงดีอะ เหมือนจะเป็นเรื่องราวของผู้หญิง อะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้คุณทำร้ายคนสวยไม่ดีเลยนะ
ผู้หญิงคนแรกคุณพบคนแรกแล้วอะไรเนี่ย โอ้ อ๋อน่าจะเป็นเกี่ยวกับการรักษาตัวอะไรพวกนี้หรือเปล่าเอ่ย ในเรื่องเกม ดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีประกันสุขภาพ คุณลองยื่นข้อเสนอในการชำระค่าใช้จ่ายดูสิ แต่ก่อนอื่นคุณต้องไปหางานบางอย่างก่อนเพื่อที่จะสร้างเงินจำนวนหนึ่งก่อนนะ ให้ลองคลิกไปที่งานเพื่อที่จะไอคอนงานเพื่อที่จะค้นหางานทำบางอย่าง โอ้ ฉันเจ็บ โอเค นี่คือหน้าต่างของอาชีพ ที่นี่คุณสามารถหางานได้ คุณยังไม่มีหนังสือรับรอง ตอนนี้คุณเป็นได้เพียงแค่พนักงานพิกเบอร์เกอร์ ในภายหลังจะมีสิทธิ์ได้งานที่ดีขึ้น แต่สำหรับตอนนี้ทำไมถึงไม่ยอมพยายามกับมันล่ะ โอเค เหมือนเรา จะมีงานอยู่แค่งานเดียวใช่ไหมเนี่ย ก็คล้ายๆกับ พวกเกม Clicker Hero หรือคลิกต่างๆอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่านี้ จะเป็นแนวสาวน้อยอะไรสักอย่างหนึ่งกลัวงั้นเหรอ
นะครับ
คุณจะสามารถได้รับเงินที่จ่ายออกมาในเวลาไม่นานนะ
ก็จะจ่ายเงิน
โอเค มันก็มักจะดีที่สุดแหละนะ ที่มีอย่างน้อยหนึ่งงานที่สามารถใช้งานอยู่ได้ตลอดเวลา การทำงานอย่างหนักเพื่อโปรโมชั่นขึ้นเงินเดือนของคุณ ถ้าคุณติดอยู่กับบริษัทหนึ่งเป็นเวลายาวนานเพียงพอ ตอนนี้คุณมีรายได้บางส่วน คุณควรที่จะไปเช็คกับแคสซี่นะ โอเค ตอนนี้ก็ แคสซี่อ่ะ ผมจะอ่านนามถูกไหมเนี่ยชื่อว่าแคสซี่ โอเคเขาก็ ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล จะมีข้อมูลส่วนที่แคสซี่นั้นต้องการ สนองความต้องการเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถขึ้นไปขั้นต่อไปของความสัมพันธ์ของคุณ เช็คไปที่หน้าต่าง Hobby และ skill เพื่อสิ่งที่ดีกว่าของคุณ คุยกับสาวน้อย ซื้อของขวัญให้เขา หรือพาเขาไปเดท จำเอาไว้ คุณมีเวลาว่างมาก ดังนั้นเพื่อให้พอดีกับทุกอย่าง ปลดล็อก Achievement เพื่อเพิ่มเวลา แค่นี้แหละ ฉันบอกทุกอย่างที่ฉันรู้แล้ว โลกใบนี้เป็นของคุณแล้ว เพียงพยายามอย่าทำร้าย หญิงสาวทุกๆคนที่ตอบสนองความต้องการของคุณ ไปละ โอเคเหมือน เราต้องทำอะไรสักอย่างกับเธองั้นเหรอ มีเงินแล้ว เอตอนหรือว่าอะไรเนี่ย คุณจะพบความต้องการทั้งหมด ยกเว้นสำหรับความรัก พยายามคุยให้ของขวัญหรือเดทกับแคสซี่ คุณยังสามารถลองแตะที่แคสซี่เพื่อที่จะมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น โอเคที่แน่ๆตอนเนี้ย มันก็ไม่ต่างเลยกับเกมจีบสาวครับผม มันมีลูกเล่นอะไรบ้างเนี่ย เอตอนเรากดได้อยู่ไหมเนี่ย ได้มาจากไหนเนี่ย อ๋อ จะ reload ตามเวลาเราก็คุยกับนางไปเรื่อยคุยไปเรื่อยๆ status เจ๊มีอะไรบ้างเนี่ย เจ๊อายุ 19 ชอบบาสเกตบอลอ๋อโอเคอยู่โอเคอยู่ เกิดโอเค กรุ๊ปเลือดเอไม่เป็นไร อะไรเนี่ย lifeguard เป็นยามเหรอไม่น่าใช่ ชอบดอกไม้โอเค อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจากไหน ต้องทำหัวใจให้ครบ100ก่อนถึงจะ รับของขวัญต่อไปได้ และตอนนี้ในหน้าจ็อบของเราก็มีอันนี้ทำเงินให้เราอยู่ ฟันนี่มาจากไหนเนี่ย จะต้องคุยกับเจ๊ไปเรื่อยๆก่อน โอเคครบ100แล้ว แล้วก็ได้รับอะไรเนี่ย ได้รับอะไรไหมเนี่ย ปวด100ครับสวี อ๋ออีกไม่ได้เหรอ เอาเจ๊แล้วหนูแล้วผมจะทำอะไรกับเจ๊อะ งานไม่น่าใช่สเตท นี่คือเรา โอเค เราค่อยมา เลือกตกแต่งสีสันกันทีหลังกันแล้วกัน ตอนนี้เราก็มาดูจากระบบของเกมก็คือ จะเป็นพวกแนวจีบสาวผสมกับอะไรนะ clicker แต่ว่าเหมือนอันนี้ไม่ต้อง clicker เพราะว่าเขาทำงานให้ตลอดเวลา ฟาสต์ฟู้ด อะไรเนี่ยเน็ก ปล่อยเขาทำไปเรื่อยๆแล้วฟันนี่เราจะ ปลดอะไรยังไง ไม่ต้องมาขอโทษเหรอ นี่จะจ่ายงั้นเหรอ อ๋อจะมีคำพูดพวกนี้ขึ้นมา โอเค แล้วก็ได้มา1ไดมอนด์นะครับผม ในตอนนี้ โอ้ คุณก็พบกับ New Hobby อ๋อ Hobby ก็เป็นงานอดิเรกเหรอเนี่ย คุณจะมีงานอดิเรกไหนในการทำ คลิกไปที่งานอะไร กลุ่มงานอดิเรก แล้วก็ดูงานอดิเรกแรกกันเลย โอเค เฮ้ย เจ๊เขารักษาแล้วว่า เจ๊ คุยหน่อย ก็ไม่เข้าใจนะว่าในเรื่องทั้งหมดทำไมถึงเกิดจากไอ้นั่นตัวเดียว อะไรนะนกตัวเดียวที่มันชน อะไรเนี่ย ปล่อยมันทำ งานอดิเรกคือการเต้น โอเค ตอนนี้ งานอดิเรกเราได้มาแล้ว ต้องรอมันเสร็จก่อนใช่ไหมเนี่ย อ๋อ มีเวลาข้างบนด้วย มันจะใช้ไป3เหรอ อย่างละ3กับ2อันนี้ น่าจะ มีขึ้นมา1คืออะไร ปล่อยมันทำ อ๋อ คือเวลาที่ใช้ โอเค ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวมาคุยกับเจ๊ต่อ เจ๊ต้องขึ้นงานอดิเรกเวล2แล้ว ขอเวลาก่อนนะครับผม โอเค ทำงานฟาสต์ฟู้ดไปตอนนี้ ผมต้องคุยกับเจ๊ไปเรื่อยๆ อ้าว เจ๊เริ่มมีการเปลี่ยนท่าทางแล้ว เจ๊เขา คุณแน่ใจเหรอว่าจะพูดเกี่ยวกับเกมใหญ่ๆอ่ะ ถ้าคุณสามารถเดินแล้วก็เดิน walk the walk ไม่น่าใช่เดินกับเดินนะ อ๋อ นี้ก็ได้เหรอ เจ๊ทำนี้ก็ได้ด้วยเหรอ โอเค แล้วก็ครบไปแล้วอีกหนึ่ง ไงตอนเนี้ย โอเค เหมือนว่าถ้าเรายิ่งปลดล็อกไปเรื่อยๆ เวลาพวกนี้ เราก็จะได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเหรอ โอ้ มาแล้วงานอดิเรกอื่น เราคงต้องพักอันนี้ไปก่อน ใช่นี่เหรอ เจ๊เขาต้องการอะไรเนี่ย พัก บวกบักอ๋อ บักกับฟัน ไม่ใช่ดิ กับอันนี้ โอ้ ตอนนี้เราถ้าเราฟันนี่ขึ้นมา2ได้แล้วก็จะทำงานเป็น user โอเค ในตอนนี้เราก็ให้ของเจ๊เขาได้แล้ว มีอะไรให้ เจ๊ได้บ้าง เชล ชอบอะไรอะเจ๊ ดอกไม้ โรส โอ้โห โอเค แล้วก็ โอเค ตอนนี้เขาต้องการให้เราให้หอยกับเจเขานะครับผม ก็เป็นหอยตามทะเลสวยงาม จะจ่ายด้วยหัวใจหรืออันนี้จ่ายด้วยนี่แหละ ด้วยความร่ำรวยเงินทองนะครับผม ทำงานไปได้ไง นี่ขึ้นมา2ละ ทำไมยังไม่ปลดเนี่ย อ๋อ ฟันนี่ หยุดนี้ เข้านี้กัน หรือว่าเรารัดงานได้ โอเค ตอนนี้เราก็ปลดงานใหม่ได้เรียบร้อย ก็ควรจะทำงานใหม่กันเลย หลังจากที่ปลดงานใหม่ อันนี้ก็ต้องพัก เพื่อเข้าอันนี้ให้ขึ้น โอเค ก็ มันอาจจะดูเรื่องมากหน่อย แต่ว่ามัน ก็คงต้องเป็นเกมที่ต้องปล่อยอ่ะ <laughs> เพื่ออะไร เพื่อสาวๆ มีกี่คนเนี่ย โอ้มีคำมีศูนย์ด้วย โอ้ my god โอ้ my goodness โอ้ ตอนนี้มีไมโอโผล่ขึ้นมา1คนนะครับผม มิโอ ไมโอ มิโอ แล้วกันน่าจะน่ารักกว่า มิโอ คุณนั้นกำลังมองหาเกมย้อนยุค แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดที่จะรู้เกี่ยวกับการใช้งาน จะเป็นความพยายามที่ดีกว่านี้ถ้าทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ปากเป็นไรอะมิโอ มิโอซังเป็นไรเอ่ย โอ้มันจะพูดไม่เป็นภาษาด้วย เราคงต้องมอบสิ่งดีๆให้กับเขา พูดไม่เป็นภาษาหรือเจ๊เขากินมุมหมากันแน่เนี่ย ตอนนี้เจ๊คนแรกเราต้องได้แล้วแหละ จังหวะเนี้ย โอ้ เจ๊เปลี่ยนไปตอนนี้ เฮ้ย โอเค เจ๊ของเราเหมือน โอ้โหต้องมาสะสมใหม่ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มันไม่น่าจะมีอะไรมากหรอกครับเพราะว่า คือเป็นเกมต้องใช้เวลาจริงๆอ่ะ ถึงจะเห็นอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ โอเค ในตอนนี้เราต้องทำให้เจเขามาเป็นเพื่อนของเรากัน นะเจนะแชทกับเจ ใน28เหรอ ดอกไม้ก็ได้เจอ่ะดอกไม้ จ่ายดีครับ เพิ่มมาอย่างเยอะ อ๋อวันเกิดของฉันเดือน อีก4 เดือน หรือว่า4 เดือนผ่านมาโอเคเจ๊คนนี้ ต้อง เจ๊ได้มีความสดใส อ๋อ โอเคก็ ตามันจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆแล้วก็มีทรงผมให้เลือก อย่างน้อยเราก็มีทรงผม แม้รูปร่างหน้าตาจะ เจ๊ เราน่าจะปล่อยทรงนี้ไว้แหละ ปุ๊บ ก็ใน part นี้ผมว่าผมน่า จะต้องเอาเจ๊มาเป็นเพื่อนให้ได้ก่อน แล้วครั้งต่อไปก็ ค่อยมาดูว่าแต่ละอันมีอะไรกันบ้างหรือใครสนใจก็ ไปหาโหลดใน Steam ได้เลยนะครับก็ชื่อเกมว่า QQ นะครับผม ตอนนี้ ต้องดูแลเจ๊ก่อน ว้าวจู่ๆเจ๊คนที่3ก็โผล่มาแล้ว ควีนเหรอ ควีนคิว อ้าวเจ๊มาพร้อมกับน้องแมว ต้องการที่จะ โอเคโอเคเจ๊ โอเค ตอนนี้ก็ เข้าสู่โซนของความเป็นเพื่อนกับเจเขาแล้วนะครับผม ครั้งหน้าจะมีอะไรที่ผมต้อง โอเคผมอาจจะมาใหม่หรือไม่มานี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ถ้าสนใจก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ